ฮัลโหลฮาวายสวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องป้ารัตนานิดนึงนะคะ หลายๆคนรอฟังข่าวป้ารัตนานะคะ แล้วก็ถามฮาวายมาว่าพี่โนชมีตัวตนจริงไหมทำไมพวกเราไม่เคยเห็นพี่โนชเลยนะคะ เราก็เหมือนกับเป็นคนติดตามป้ารัตนา ชีวิตป้ารัตนาตั้งแต่แรกๆเลยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็จะได้ยินเสียงป้ารัตนาพูดเสมอว่าพี่โนชมาแล้ว พี่โนชมีจริงไหมนะคะ วันนี้ฮาวายจะมาไขปัญหาค่ะ ว่าพี่โนชเป็นใคร พี่โนชนะคะฮาวายขออนุญาตเรียกนะ เรียกตามป้ารัตนานะคะว่าพี่โนชก็แล้วกันนะคะ ความจริงแล้วควรจะเรียกว่าคุณอามาโนชเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆจะสงสัยเอ๊ะยังไงกันนะคะ เรียกพี่โนชก็แล้วกันนะคะท่านผู้ชม พี่โนชนะคะเป็นตำรวจจริงๆค่ะ แล้วก็เป็นพี่ชายของป้ารัตนานะคะ ตามที่ป้ารัตนานั้น ไล่มาเลยค่ะ ศักนิน ลัดดาวาสนา ดานัยมาโนชรัตนาวัฒนาสายรุ้งนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ที่เราได้ยินมาเสมอเลยนะคะ แล้วก็พี่โนชเนี่ยก็เป็นตำรวจจริงๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้เป็นตำรวจนอกราชการแล้วนะคะ เกษียณเรียบร้อยแล้วค่ะทำไมพวกเราไม่เคยเห็นพี่โนชเลยนะคะ ช่วงที่ป้ารัตนาไปอยู่ที่บ้านหมอปลานะคะ ทางครอบครัวเนี่ยก็มีวิกฤตการณ์ ไม่สามารถที่จะดูแลป้ารัตนาได้ด้วยความจำเป็นจริงๆ แล้วนะคะ ทางพี่สายรุ้งเนี่ยก็เห็นว่าหมอปลาเนี่ยนะคะ ช่วยเหลือคนนะคะ ก็ คิดอยู่อย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ว่าช่วยเหลือคนแล้วก็คิดว่าเอาป้าไปฝากแค่ระยะหนึ่งเท่านั้น ตอนนั้นเนี่ยสิงห์บุรีน้ำท่วม แล้วเจ๊จี๊ดเนี่ยนะคะ ก็ไม่สบายอย่างหนักท่านผู้ชมเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่ดูแลป้าจริงๆนะไม่มีจริงๆ เพราะว่าทุกคนน่ะ ญาติพี่น้องป้าทุกคนน่ะอายุเยอะกันหมดแล้ว แต่ตอนที่ป้าไปอยู่บ้านเจ๊จี๊ดนะคะ ทุกคนนะคะ สิบหก สิบเจ็ด ปี ประมาณนั้นเลยท่านผู้ชม ยาวนานมาก ทุกคนรวมเงินกันทุกเดือนนะคะ ให้กับเจ๊จี๊ดในการดูแลป้ารัตนาทุกคน ไม่มีใครทิ้งป้านะคะ ส่วนพี่โนชทำไมไม่เคยไปหาป้ารัตนาที่บ้านหมอปลาเลย เป็นเพราะเหตุนี้ท่านผู้ชม ตอนนั้นเป็นช่วงโควิดค่ะ แล้วก็ มีคนไปมาหาสู่ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่บ้านพี่โนชใช่ไหมคะ แล้ววันหนึ่งนะมีคนเอาโควิดมาติดที่บ้าน ทุกคนเป็นโควิดหมดเลยท่านผู้ชม แล้วมีคนในครอบครัวเสียชีวิตด้วย พี่โนชก็วิตกอย่างรุนแรงท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะฮาวายก็ให้สิทธิ์เลย เพราะว่าคุณแม่ของฮาวายเนี่ยเสียจากการเป็นโควิดในระยะนั้นเหมือนกันนะคะ ซึ่งมันมีความเจ็บปวดและความน่ากลัวจริงๆ แล้วก็ฮาวายเนี่ยทำงานสายโรงพยาบาลนะคะ ฮาวายคิดว่าฮาวายไม่รอดนะคะ ฮาวายก็ส่งทุกสิ่งทุกอย่างกลับไปเมืองไทยหมดเลย อย่างน้อยสุดเนี่ยนะคะ ครอบครัวของฮาวายเนี่ยได้ใช้ได้รับผิดชอบในส่วนที่ฮาวายได้สร้างมาท่านผู้ชมเท่านั้นเองนะคะ และพี่โนชเนี่ย กลัวมากๆนะทำให้ไม่อยากเจอคนหมู่มาก เพราะว่ากลัวกลายเป็นโรควิตกกังวลไป ตรงนี้ฮาวายถือว่าเป็นเรื่องที่ให้สิทธิ์ของพี่โนชโดยตรงนะคะ แล้วพี่โนชเนี่ยมาเยี่ยมป้ารัตนาที่บ้านของเจ๊จุกไหมนะคะ ทุกคนเนี่ยนะคะพอทราบข่าวว่ารับป้ามาดูแลที่บ้านนะคะ มารักษาตาเนี่ยทุกคนมาหาหมดเลยท่านผู้ชม แต่ว่าพี่โนชเนี่ยมาคนสุดท้าย เพราะว่าไม่อยากมา ในกลุ่มคนหลายๆคนกลัวค่ะ แต่พี่โนชมานะคะ แล้วก็โทรศัพท์หาป้ารัตนาคุยมาโดยตลอดท่านผู้ชม ทุกคนไม่มีใครทอดทิ้ง พี่โนชนะคะมีตัวตนอยู่จริงค่ะ แล้ววันนี้นะคะฮาวายก็มาไขข้อสงสัยแล้วนะคะว่าทำไมพี่โนชถึงไม่ไปหาป้ารัตนาเลย เพราะว่าพี่โนชเนี่ยกลัวมากๆท่านผู้ชม เพราะบ้านหมอปลาตอนนั้นนะคะมีคนเยอะ แล้วก็บ้านเจ๊จุกเนี่ยก็มีคนหลายคน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะพี่โนชเนี่ยนะเวลาไปไหนเนี่ยนะท่านผู้ชม จะใส่ผ้าปิดปากตลอดจนทุกวันนี้เลยนะคะ มาเยี่ยมป้ารัตนาที่บ้านเจ๊จุกนั้นก็ใส่นะคะสองชั้นสามชั้นเลยทีเดียวท่านผู้ชมทำไมฮาวายถึงรู้นะคะฮาวายก็คุยกับครอบครัวของป้ารัตนาโดยตรงนะคะ แล้วก็ได้รับการอนุญาตนะคะในการพูดถึงป้ารัตนาในทุกๆคลิปไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขายของการสนับสนุนในด้านต่างๆ หรือว่าในเรื่องของพี่โนชนะคะฮาวายได้ได้กลั่นกรองหมดแล้วค่ะ แล้วก็ได้รับอนุญาตหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วหลายๆคนสงสัยทำไมพี่โนชอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นนะคะ บางทีได้รับข้อมูลผิดๆว่าทำไมพี่โนชยังไม่มาถึงสักทีหนึ่งพี่โนชมายังไงเดินมายังไงคานไปหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะคะ วันนี้เราได้ทราบแล้วนะคะว่าอะไรเป็นอะไรเท่านั้นเองค่ะ ไม่มีอะไรที่มันอยู่ในกอไผ่ท่านผู้ชมทุกอย่างไขปัญหาได้ง่ายๆนิดเดียวนะคะ ตอนนี้ฮาวายคิดว่าก็ไม่มีใครสงสัยเรื่องพี่โนชแล้วนะคะ ยังไงฮาวายขอขอบคุณมากนะคะที่สงสัยแล้วก็ให้ฮาวายได้มาพูดในเรื่องของป้ารัตนาเรื่องของพี่โนชในวันนี้ค่ะ แล้วยังไงนะคะติดตามชมนะคะป้ารัตนาได้นะคะที่ป้ารัตนา Channel นะคะ หรือว่าติดต่อซื้อสินค้าซื้อของไปเนี่ยที่รัตนา underscore channel ได้เลยค่ะ แล้วยังไงวันนี้ฮัลโหลฮาวายไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ รักษาสุขภาพจิตด้วยขอบคุณที่สนับสนุนกันนะคะ แล้วก็เอ็นดูฮาวายขอบคุณมากค่ะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ